ครับรีวิวข้างทางครับยามเช้าครับวันนี้วันที่8 ธันวาคม 67ครับ ที่ข้างทางอำเภออุ้มผางครับ สวยมากครับ มาดูด้านข้างกันด้านหน้าโอ้สวยครับ โอ้สวยครับข้างหน้าเป็นภูเขาเตี้ยๆ เตี้ยก่อนครับเขาเรียกชิมลางก่อนต่อไปถ้าจะขึ้น <laughs> สุดยอดของความ ของเขาครับตอนนี้บริเวณดู การทำมาหากินของชาวบ้านครับปลูกผักปลูกข้าวเล็ก ๆ นะครับ แล้วก็มีต้นกล้วยนะครับ มียางพาราบ้างนะครับนี่เลี้ยงสัตว์นิดหน่อยครับ มีผลไม้ทั่วไปครับ แต่ก่อนเขาบอกว่าแถวนี้ปลูกส้มเยอะนะครับ แต่นี่เลยไม่ค่อยปลูก เหลือต้นอะไรนะตะลิงปิงไหมน่ะใช่ตะลิงปิงเนาะ ต้นอะไรโอ้เต็มเลย กาแฟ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  กาแฟนะครับ
ลูกอมไม่นี่ดีกว่า
นี่ผลโอ้เป็นหุบเขาครับค่อยๆครับ ครับเราจะขึ้นแล้วครับเราจะขึ้นแล้วครับ บรรยากาศยามเช้าครับ อำเภออุ้มผาง ทางออกจากอุ้มผางครับ
น้อยไป
สวยครับสวยแสงตกกระทบ ขายอะไรเนี่ยโอ้ขายฟักแฟงนะครับ ข้างทางมีมันสำปะหลังตากแห้ง แล้วก็เขาขนเข้าไป ในตัวอำเภอแม่สอดนะครับ
เค็ม นี่ไงอะไรฟักเต็มเลย
อันนี้กาแฟนะครับกาแฟ ประมาณนี้ครับ ก็รีวิวให้ดูข้างทาง มีปลูกข้าวโพดโอ้มีเขาเตี้ยๆนะครับ โอ้บ้านเสาทำด้วยไม้สักทั้งต้นนะครับโอ้โห มีแต่อิจฉาแต่ไม้สักเต็มครับ นี่ขึ้นเขาลงห้วยแล้วนะครับ รีวิวข้างทางออกจากอำเภออุ้มผาง นี่สวยครับเริ่มสวยแล้วนะครับนู่นเห็นไหมภูเขาเราจะขึ้นเขานู่นครับ เราจะขึ้นบนยอดเลยนะครับเนี่ย เราจะขึ้นบนยอดนะครับนะโอ้โห เริ่มสวยแล้วครับ สวยมากครับนี่ อันนี้บรรยากาศสดชื่นครับ ยามเช้าแสงส่องสวยครับ
มันด่าพวกเรามันว่าในปากมันอย่างไรความ
นะครับปลูกกาแฟครับเต็มเลยครับกาแฟครับ
ต้นกาแฟไหมนี่
กาแฟครับสวยโอ้โหกาแฟครับกาแฟเต็มเลยครับ
ใช่ต้นกาแฟ
กาแฟครับ กาแฟครับกาแฟ กาแฟอุ้มผางนะครับโอ้โห ข้างทางนะครับมารีวิวบรรยากาศยามเช้าสวยครับ สวยครับ สวยครับมีกาแฟนะครับ ครับ มีคนบอกให้ไปซื้อขาตั้งเอ๊ะอะไรขากันสั่นครับ <laughs> ขากันสั่นไม่มี โอ้ตัวนี้สวยครับโอ้โห แบบบรรยากาศครับ นี่เขาขายของป่ะโอ้ไม่ใช่เขาซ่อมทาง <laughs> เอาตัดหญ้าตัดหญ้า โอ้สวยครับช่วงเช้าเนี่ยแสงแดดกำลังสวยครับโอ้สำปะหลังมีเขาเล็กๆเขาหินปูนนะครับ ครับ
แสนนะ 339
นี่ครับ สำลังเยอะเลยครับแล้วก็หน้ายางพารานะครับ
แล้วจริงๆแล้ว
ครับก็ติดตามไปเลยครับกับพี่น้องเรา
ได้มาประมาณ
กำลังแบบ
10 กว่าวันไปขับรถ
เครีมาก
ที่จริง
เพิ่ง
รู้จักไหมเค
เขาให้นอน
ออกจากอุ้มผางนะครับ
รีม
แต่
กำลังจะ
ก็
เราไม่นอน
เคอ
วันนี้วันที่8 ธันวาคม 67ครับกำ
มีเหตุที่จะต้องไปขับรถ
ลังพูดคุยกันกับบ้านครับโคราชมา
กำลังกลับบ้าน
ถ้าไป
ขอนแก่นเลยอันนี้ครับนี่
เจ็ด
ยางพาราก็ปลูกครับผมก็สงสัยมาปลูกยางพาราบนเขา
300,000
นู่นครับนู่นเราจะไปเขานู่นครับ
ด้วย
จะขึ้นเขาลงห้วยนู่นดูนะครับตามมือผมนู่นแหละครับ
พอไปขับรถ
หลายลูกหลายเขาครับ
มันต้องนอนอย่างเดียว
1,219 โค้ง
โรงเรียนรุ่นน้องอ่ะนอน
ไว้ใต้เนี่ยเนาะ
เป็นเดือนนะคะ ลาไม่เอาเงิน
ไปกันเลยครับ แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดี